เคล็ดลับความสำเร็จจากหนังสือ Tools of Titans นะครับ ผมเพิ่มว่าได้หนังสือเล่มนี้มานะฮะชื่อว่า Tools of Titans นะครับเป็นหนังสือที่รวบรวมเอาความสำเร็จของคนหลายๆคนนะฮะมารวมกันอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะทีนี้วันนี้อยากจะหยิบมาสักสองคนนะที่น่าสนใจ คนแรกก็คือโทนี่ โรบินส์นะครับคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆคนทั่วโลกเลยนะครับอีกคนหนึ่งก็คือเคซี่ ไนสแตทนะครับคนนี้เป็นยูทูบเบอร์ที่มีคนติดตามเป็นสิบล้านคนมาดูกันสิครับว่า เคล็ดลับของความสำเร็จของสองคนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากคนแรกเลยนะครับโทนี่ โรบินส์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังครับว่าเมื่อตอนที่เขาอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ยังทำงานเนาะเป็นเด็กล้างจานนะครับทำงานอยู่ในร้านอาหารนะครับรายได้ของเขาก็ไม่เยอะนะครับประมาณ สี่สิบ เหรียญต่อสัปดาห์แต่ว่าเงินลงทุนที่เขาลงทุนในครั้งแรกเนี่ยเขาใช้เงินถึง สามสิบห้า เหรียญหรือเกือบเท่ากับเงินที่เขาทำงานได้หนึ่งอาทิตย์เลยเนี่ยนะฮะไปกับการเรียนกับคนที่ชื่อว่าจิมโรฮานนั่นเองนะครับจิมโรฮานนี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ดังเหมือนกันนะในเรื่องของการให้แรงบันดาลใจแล้วก็ในเรื่องของการปลุกไฟปลุกพลังให้กับคนนะครับผมบทเรียนแรกนะครับที่ได้มาจากโทนี่ โรบินส์นะครับอยากจะย้ำให้ทุกๆคนลองฟังเลยนะครับนั่นก็คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดก็คือการลงทุนในตัวเองนั่นเองนะครับแถมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะเขาพูดขึ้นมาเขาบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงแต่การลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงคือการลงทุนในตัวเองนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูคนที่สองกันบ้างครับมีชื่อว่า เคซี่ ไนสแตท นะครับคนคนนี้ครับเป็นยูทูบเบอร์อยู่ที่นิวยอร์กนะครับดังมากๆเลยมีคนติดตามเป็น สิบ สิบ ล้านคนเลยนะครับสิ่งที่เขาทำเป็นประจำทุกวันก็คือการรีวิวของนะครับการพาไปเที่ยวไปดูสิ่งต่างๆนู่นนี่นั้นนะครับรีวิว gadget ซึ่งเขาทำได้อย่างน่าสนใจมากๆทีนี้ครับเคซี่ ไนสแตทเนี่ยครับเขาก็ถูกถามนะว่าอะไรคือเคล็ดลับของความสำเร็จของเคซี่นะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะว่าเราเนี่ยไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นครับแล้วเราก็ต้องยอมรับครับว่าถ้าไปเทียบกับคนอื่นๆแล้วเนี่ยเรื่องการเรียนการศึกษาของเราเราก็อาจจะไม่ได้จบสูงเท่ากับคนอื่นๆด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่เราสามารถที่จะชนะคนอื่นๆได้นะครับก็คือเราสามารถที่จะขยันกว่าคนอื่นๆได้ในทุกๆวันครับเคซี่ยังบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าการที่คุณได้ทำงานที่คุณรักมากแค่ไหนนะครับแต่มันอยู่ที่ว่าการที่คุณต้องใช้เวลากับสิ่งที่คุณเกลียดเนี่ยน้อยแค่ไหนต่างหากและนี่ก็คือเคล็ดลับจากหนังสือเล่มนี้นะครับ Tools of Titans นะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ดีเลยนะครับรวบรวมความรู้ความสำเร็จจากคนต่างๆมากมายนะครับเป็น สิบ สิบ คนเลยนะครับผม ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางเราอีกนะครับ